นะครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมจะ มาทดสอบนะครับชุดไอ้เจ้าตัว Whizlink อีกสักครั้งหนึ่งนะครับว่ามันสะดวกสบายแค่ไหนนะครับตอนนี้ผมกำลังขับรถมุ่งหน้าเข้าที่กทมนะครับเพื่อที่จะเอาตัว Product เนี่ยไปส่งให้กับลูกค้านะครับเรามาดูกันว่าใช้งานได้รวดเร็ว หรือว่าใช้งานได้สะดวกแค่ไหนนะครับนะฮะตอนนี้ผมขับรถอยู่นะครับนะเจ้า Whizlink เนี่ยข้างในเดี๋ยวเราก็จะมีว่า มีอย่างนี้นะฮะเป็นชุดตรวจอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวที่มาหนึ่งชิ้นนะฮะเนี่ยจะเป็นเจ้าตัว Whizlink ตัวนี้นะครับผมจะ test บนรถเนี่ยให้กันนะตอนที่เรากำลังขับรถอยู่เนี่ยครับว่าการใช้งานของมันเนี่ยสะดวกและก็รวดเร็วแม่นยำกันแค่ไหนนะครับคือมันสามารถไปไหนก็ตรวจได้พกพาติดตัวสะดวกนะครับรวดเร็วทันใจไม่ต้องมานั่งเสียเวลาจะต้องแบบว่ามีเตรียมอุปกรณ์ที่ยุ่งยากนะครับไม่ต้องไม่จำเป็นเลยนะครับตรงนี้เราใช้แค่ ชุดตรวจชุดนี้ชุดเดียวนะครับก็สามารถพกติดตัวไปไหนๆแล้วก็สามารถตรวจได้ทุกที่ทุกเวลานะครับนี่ผมมารีวิวให้ดูว่าสบายแค่ไหนนะครับในการที่จะ ตรวจตรงไหนก็ได้ไม่เจ็บตัวด้วยไม่ต้องมาแหย่โพรงจมูกไม่ต้องมา อ้าปากแล้วให้เขากวาดคอซึ่งบางทีเด็กๆหรือว่าผู้ใหญ่บางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบนะครับอยากจะให้เห็นว่ามันสะดวกจริงๆง่ายจริงๆแล้วก็ประหยัดเวลานะครับสามารถตรวจได้ทุกที่ทุกเวลาเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันสะดวกสบายและก็ง่ายแค่ไหนนะครับ ฉีกแล้วนะครับ สองนะครับ สลิปตัวนี้นะครับอย่างนี้นะครับความสะดวกของเขาก็คือมีแค่อุปกรณ์แค่ชิ้นเดียวแบบนี้นะครับอุปกรณ์ชิ้นเดียวแบบนี้เอ๊ะมันจะตรวจยังไงนะครับเราถอดเปิดฝาปึ๊บขึ้นมาอย่างนี้ครับอมเข้าไปให้โดนลิ้นเลยนะฮะโดนสารคัดหลั่งภายในปากของเราเนี่ยครับ เอาไว้ประมาณครึ่งนาทีแล้วให้โดนน้ำลายหรือว่าอยากจะให้เนี่ยเราก็สามารถ กวาดเข้าไปในปากของเราได้อย่างนี้ฮะให้มันโดนสารคัดหลั่งภายในปากของเรา นะครับทิ้งไว้สักครู่นึงเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะรวดเร็วแค่ไหนนะครับ คราวนี้ผมจะอมไว้ประมาณสัก1 นาทีนะครับ ขับรถไปเรื่อยๆแล้วก็ กวาดในปากไปเรื่อยนะครับ สะดวกสบายจริงครับ เดี๋ยวผมทิ้งไว้เลย นะฮะเนี่ยฮะ เรามาดูผลพร้อมกันว่าตอนนี้เนี่ยผลมันออกมารวดเร็วแค่ไหนตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะเร็วอยู่นะฮะเนี่ยฮะเห็นไหมฮะเริ่มวิ่งมาแล้ว นะครับตอนนี้คือผมอมมาแล้วเดี๋ยวผมจะถือไว้แล้วก็ขับรถไปดูซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ทางยุโรปนะครับให้มาตรฐานมาเรียบร้อย 27 ประเทศนะครับ นะฮะในยุโรปเนี่ย ก็ใช้ตัวนี้กันอยู่นะครับซึ่งมันสะดวกสบายมากเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับตัวแผ่นตัวนี้เนี่ยนำเข้ามาจากอเมริกานะครับซึ่งมันจะเป็นแผ่นที่ใหญ่นะครับแล้วก็สามารถตรวจได้รวดเร็วนะฮะเนี่ยมาแล้วนะครับ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวกำลังขึ้นมานะครับ เนี่ยผมก็ถือไปเรื่อยได้ขับรถไปเรื่อยนะฮะไปเรื่อยสะดวกสบายมากนะครับสำหรับเด็กๆเนี่ยเหมาะสำหรับเด็กๆที่แบบว่าไม่อยากจะ ถูก แหย่จมูกนะครับหรือว่ากลัวที่จะโดนแหย่จมูกนะฮะหรือว่ากลัวที่จะต้องอ้าปากให้หมอแล้วก็เอาไปให้หมอนี่กวาดคอเดี๋ยวเราคัดกรองเบื้องต้นก่อนนะครับว่าตรงนี้เนี่ยมันสามารถคัดกรองเบื้องต้นได้นะครับเพราะว่าความแม่นยำ มากถึงนะครับ 97% มากกว่า 97% นะฮะทางยุโรปก็เคลมมาแบบนั้นนะครับก็ยังไงก็เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าตอนนี้ผลกำลังจะขึ้นมาแล้วนะครับเนี่ยขึ้นมาแล้วจางๆเมื่อกี้แปรงฟันมาด้วยนะครับ นี่เรามาดูกันว่า มันจะเป็นลักษณะไหนนะครับผลที่ออกมานะครับ จะโดนแอร์ไหมเนี่ย นะฮะขึ้นมาจางๆเลยนะเห็นไหม เนี่ยครับ รวดเร็วนะครับตอนนี้คือตั้งแต่ต้นคลิปมาเนี่ยยังไม่ถึง5นาทีเลยนะครับ นะจากที่เราลอง test ดูเมื่อกี้อมเข้าไปจากรวมขั้นตอนที่เราอมเข้าไปแล้วนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวนะเนี่ยนะขึ้นมาแล้วครับเห็นไหมครับเห็นจางๆเลยนะฮะเดี๋ยวรอทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะครับเมื่อวานผมก็ตรวจไปรอบนึงแล้วนะครับ test ไม่ใช่ตรวจคือทำรีวิวไปรอบนึงแล้วนะครับที่บ้านแต่ตอนนี้เรามาพอดีผมจะมีต้องไปส่งของกับลูกค้าผมก็เลยเนี่ยนำมาลอง test ดูบนรถดูว่าการใช้งานบนรถเนี่ยก็ง่ายนะครับหรือว่าใช้งานตรงไหนก็ง่ายไม่ใช่ว่าให้คุณมาใช้บนรถอะไรอย่างนี้นะครับเพียงผมอยากจะแสดงให้เห็นถึงว่าการใช้ชุดตรวจตัวนี้เนี่ยมันสะดวกสบายแค่ไหนง่ายตรวจได้ทุกที่ทุกเวลาจริงๆนะครับด้วยความแม่นยำมากกว่า 97% เห็นไหมครับมาแล้วครับขึ้นมาแล้วนะครับแถบเห็นไหมฮะจางๆตรงนี้เห็นไหม นะฮะเนี่ยครับ เนี่ยครับชัดเจนนะฮะเนี่ย เนี่ยฮะ ปรากฏว่าไม่ติดนะครับถ้าขึ้นมาแบบนี้นะครับถ้าปลายอยู่นี้แล้วขึ้นมาด้านนี้ไม่ติดถ้าขึ้น2แถบแสดงว่าท่านติดนะครับแบบนี้รอดนะครับเดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งก็ได้ครับเดี๋ยวเรารออีกสักพักหนึ่งก็ได้ว่า ความแม่นยำและความรวดเร็วของเขาเนี่ยจะแค่ไหนจากตอนนี้นะฮะถ่ายแต่ต้นคลิปขับรถออกมาจากที่บ้านนะครับแล้วก็ มาบนถนนตอนนี้รวมใช้เวลารวมทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ7นาทีนะครับตอนนี้ฮะยังไม่รวม ขั้นถ้าตัดตอนช่วงที่แบบว่าเรา เริ่มตั้งแต่อมเนี่ยอ่านค่าผลตรงนี้นะครับใช้เวลาอยู่ประมาณ3นาทีแค่นั้นเองนะครับรวดเร็วนะครับของเจ้า test Whistling Test ตัวนี้นะครับ แม่นยำมากกว่า 97% นะฮะใครที่ มองหานะครับวิธีง่ายๆที่จะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ต้องมาเจ็บตัวหรือว่าไม่ต้องมากลัวที่ว่าใครจะเอาอะไรมาล้วงคอหรือแหย่เข้าไปในจมูกเด็กๆนะครับเหมาะสำหรับเด็กๆสถานประกอบการสถานศึกษานะครับที่ต้องการความสะดวกสบายและก็ความรวดเร็วเห็นไหมฮะขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้นะครับใช้ดีเลยทีเดียวนะครับแม่นยำปลอดภัยนะครับมีมาตรฐานนะครับแล้วก็สามารถตรวจได้ทุกที่ทุกเวลานะครับผมแนะนำนะครับตัวนี้ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวผมจะมาทดสอบไปดูว่าเราจะเอาไป test ที่ไหนนะครับมองถึงความสะดวกสบายของเจ้าตัว test Whistling ตัวนี้นะครับสามารถพกพาติดตัวไปได้ง่ายนะครับ ซองเล็กๆแค่นี้เองนะครับใส่ในกระเป๋านะฮะใส่กระเป๋ากางเกงได้กระเป๋าพกได้นะครับนะติดตัวไปที่ไหนก็ได้นะครับที่ อยากจะตรวจได้ทุกที่ทุกเวลาที่คุณอยากจะตรวจนะครับกับ Whistling Test ครับกับผมสรกิจทันมั่นเดี๋ยวต้องลากันไปแค่นี้นะครับสวัสดีครับขับขี่ปลอดภัยครับทุกคน